ทำนายดวงประจำวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ โดยใช้ไพ่เทพฮินดู 5 ใบ 1. ตัวตน ไพ่ชันทระ พระจันทร์ จิตใจและอารมณ์ วันนี้คุณจะมีอารมณ์ละเอียดอ่อน อ่อนไหวต่อสิ่งรอบตัว มีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากกว่าปกติ ข้อดี คุณมีเสน่ห์ น่าดึงดูด และมีความสามารถในการเข้าใจจิตใจผู้อื่น ข้อควรระวัง อารมณ์อ่อนไหวเกินไป อาจทำให้ตัดสินใจช้า หรือเกิดความไม่มั่นคง ข้อแนะนำ ควบคุมอารมณ์ให้มั่นคง ใช้เหตุผลนำทาง จะทำให้วันของคุณราบรื่น 2. การงาน ไพ่สลีราดา เทพีแห่งความรักและศรัทธา การงานวันนี้มีความก้าวหน้า เพราะคุณทำด้วยความรักและตั้งใจจริง เพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ข้อดี ได้รับความร่วมมือที่ดีจากคนรอบตัว งานราบรื่นเพราะมีความเมตตาและศรัทธาเป็นแรงผลักดัน ข้อควรระวัง อาจลังเลหรือเกรงใจผู้อื่นมากเกินไป จนเสียผลประโยชน์ของตัวเอง ข้อแนะนำทำงานด้วยใจรัก แต่ต้องกล้าตัดสินใจเพื่อรักษาผลลัพธ์ที่ดีที่สุด 3. การเงิน ไพ่อินทระ พระอินทร์ผู้ปกครองสวรรค์ การเงินวันนี้ดี มีโชคลาภหรือรายได้จากงานที่มั่นคง ผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจอาจช่วยเหลือเกื้อหนุน ข้อดี มีรายได้ที่มั่นคง อาจมีโอกาสพิเศษเข้ามาแบบไม่คาดคิด ข้อควรระวัง ความมั่นใจมากเกินไป อาจทำให้ใช้เงินเกินตัว หรือเผลอใช้จ่ายเพื่อศักดิ์ศรี ข้อแนะนำ ใช้เงินอย่างมีวินัย เก็บออมเพื่ออนาคตจะดีที่สุด 4. ความรัก ไพ่นรัตมุนี นักปราชญ์ผู้ส่งสารแห่งสวรรค์ ความรักวันนี้เด่นด้านการสื่อสาร คนโสดอาจได้เจอคนใหม่ผ่านการพูดคุย หรือโลกออนไลน์ ส่วนคนมีคู่จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ข้อดี ความรักอบอุ่น เข้าใจกันผ่านการสื่อสารที่จริงใจ ข้อควรระวัง คำพูดบางอย่างอาจทำให้เข้าใจผิดได้ง่าย ถ้าใช้อารมณ์มากเกินไป ข้อแนะนำ พูดคุยด้วยความจริงใจและใจเย็น จะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น 5. สุขภาพ ไพ่ยมุนาเทวี เทพีแห่งการชำระล้างและความบริสุทธิ์ สุขภาพวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ควรดูแลเรื่องความสะอาด น้ำดื่มและอาหาร เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยเล็กน้อย ข้อดี ร่างกายแข็งแรง ฟื้นตัวได้ไว และจิตใจสงบ ข้อควรระวัง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร น้ำหนัก หรืออาการภูมิแพ้ ข้อแนะนำ ดื่มน้ำสะอาด ออกกำลังกายเบาๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ บทสรุปไพ่ทั้ง 5 ใบ วันนี้ของผู้ที่เกิดวันจันทร์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณมีเสน่ห์จากความอ่อนโยน อารมณ์ละเอียดอ่อน การงานก้าวหน้าด้วยศรัทธาและความตั้งใจ การเงินมีผู้ใหญ่หนุนช่วย ความรักสดใสเพราะการสื่อสารที่ดี และสุขภาพโดยรวมแข็งแรง แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ อารมณ์อ่อนไหว การเกรงใจมากเกินไป และการใช้เงินเพื่อศักดิ์ศรี ข้อดี การงานก้าวหน้า การเงินมั่นคง ความรักอบอุ่น สุขภาพแข็งแรง ข้อควรระวัง อย่าใช้อารมณ์เกินไป อย่าเกรงใจจนเสียผลประโยชน์ และอย่าใช้เงินเกินตัว ข้อแนะนำ รักษาสมดุลทั้งเหตุผลและอารมณ์ ใช้ความอ่อนโยนและความจริงใจ เป็นพลังนำทางครับ ปิดท้าย นี่คือคำทำนายดวงประจำวันศุกร์ที่ 12 กันยายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ โดยใช้ไพ่เทพฮินดูทั้ง 5 ใบ หากคุณใช้ความอ่อนโยน ผสานกับเหตุผล และความมั่นคงในใจ วันนี้จะเป็นวันที่คุณพบทั้งความสำเร็จ ความสุข และความสมดุลครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ